ครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Garena Delta Force นะครับผม กับ โหมด Operation นะวันนี้ เราก็จะมาเลือกของกันหน่อยเลยนะครับผม เราจะเลือกของจากเซตนี้นะครับผม เซต สมดุลใน อุปกรณ์มาตรฐาน เราจะเลือกอันนี้ ยืนยัน โอเค อะไรอ่ะอ๋อ นี่ เราจะไปโซโล่กันนะครับผม โอเค เรานี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรานี่คุยกันเลย โอเคครับ ถ้าไงก็ไว้เจอกันในเกมครับผม โอเคมาแล้ว เราจะเอาไว้ออกไปนะ เพราะตอนนี้นี่ดี
Adaptability is the key to success.
อยู่นะครับผมพุ่งได้นั่นได้ ไป ขอจุดดีๆ โอเค เล่นคนเดียวส่วนมากเขาจะไม่ไปกล่องทองกันนะครับผม กล่องทองนี่คือแบบ การตีเจอคนอะ แต่ด้วยความที่ผมห้าว ผมจะลองไปดูนะครับผมอาจจะตายได้นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไป ด้วยความห้าวอะเนาะ พอดีพี่มันห้าวน้อง ไป let's go กล่องทองการันตีน่าจะเจอคนแน่ๆแหละ แค่จะเจอเยอะเจอน้อย โอเคเราจะเข้าเครื่องบินกัน แต่เข้าไปอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ โอเค ไม่ใช่สิเราต้องลง เช็คของก่อน เราจะ โอ้ย ของดี player บัตรฟ้า เราต้อง อุ้ย คนนะ เสียงเท้าแบบใกล้มาก เราจะได้บวกกันเลย มาดูกันว่าจะไหวไหม Let's go อันนี้ไว้คราฟของได้นะครับผม ต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งนะ เอ๊ะ คือตรงนี้ โอ้ย อยู่ตรงนี้ เร็ว โอเค เราได้ของมาแล้วนะ เราเก็บใส่ เซฟยังไงการันตีได้อยู่แล้ว โอเคเราจะเจอคนไหมมาดูกัน โอ้โห เสียงยิงกันสนั่นอย่างนี้ ไม่น่าพลาด เราน่าจะโดนเล่น ไม่มีการ์ด แย่ละ เสียงใกล้มากครับผม เสียงวิ่งใกล้มากนะ น่าจะใกล้ถึงเราแล้ว อีกไม่นาน อยู่ข้างล่างเราแล้วตอนนี้ โอเค มาดิ โอเคครับ เข้าหัว ซ้ำก่อน เขาน่าจะมากับเพื่อนนะครับ เราจะยังไม่รีบรู้ศพเขานะ เขามากับเพื่อนแน่ๆ คิดซะอย่างนี้เลย ขึ้นมาไหม เราก็หายใจรอเลยนะครับ โอเค ร่วงหนึ่งครับ เหลืออีกตัวหนึ่งนะที่นี้ เราจะรู้ของสักหน่อย โอเคครับ มียานะ กระสุนเป็นกระสุนขาวหมดเลย ซึ่งเราไม่เอา แน่ๆแหละ คนมานะครับ เขาน่าจะมาช่วยเพื่อนนะ โอเคครับ หมดตี้นะตี้นี้ สวยงาม หมวก3 4 เรายิงโง่ เราไม่ได้ยิงหัวเลยดีกว่า เข้าหัวเต็มๆ เอายามาก่อน ยานี่สำคัญนะ อันนี้ศูนย์เขียวศูนย์ขาววะ <laughs> สายตาไม่ค่อยดีซะด้วยคนเรา โอเค เป่า20 สายสะพาย 13 เท่ากัน น่าจะเซตเดียวกันนะครับ น่าจะเลือกเซตมาเหมือนกันนะ ซึ่งเราจะเอาปืนสำรองเป็นปืนอะไรดี อุ้ยหมวก โอ้โห แต่หมวกต่ำมากเลยอะ หมวกดีมากเลยนะครับ หมวก10 หมวกขีดม่วง แต่กันแบบว่าเรียกว่าอะไรอะ ค่าความทนทานต่ำเกิน โอเค เอาของมาก่อน เราจะเอาเป็นอูซี่แล้วกัน เป็นปืนสำรองเอา โอเค หมวกเหรอ ได้ไหมอุ้ยได้ โอเค ไม่รู้จะเอาไปขายได้ไหมนะครับ ลองก่อน ไป ตอนนี้ก็มีกระสุน 400 กว่านัดไป
There's a safe right there.
เราจะไปที่ตรงนี้ เราจะไปทำ quest กันนะครับ ตอนนี้เราถือว่าหากำไรอยู่ไหม 180,000 ก็ยังไม่เท่าไหร่ เราจะค่อยๆ เพราะเรามาโซโล่นะ ไม่อยากประมาทแล้วตายแบบบื้อๆ เสียงยิงชัดมากเลยนะครับตรงนู้น แต่ตรงนู้นไม่มีอะไรอ่ะ ไม่รู้จะไปเอาอะไร เราจะไปเอาเค้กกัน เพื่อจะได้ของดี บอท เราจะไม่กระโตกกระตาก น่าจะบอทอีกตัวหนึ่งข้างใน ทุกคนถือไว้ก่อนดีกว่า เราจะไม่ประมาทนะครับ เจ็บกับบอทอีกแล้วเรา โอเคกับอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเค บอท 100% สวย เอานี้มาคราฟได้ อันนี้ไม่เอาครับ ไหนดูซิมีอะไรไหม ขอของทอง น่าจะมากไป ของม่วงก็ได้ เสียงพูดอยู่จากขวา ข้างล่างมีคนนะ เสียงใกล้มากครับผม อุ๊ย ม่วง โอ้โห มีคน แต่ไม่รู้ว่าบอทหรือคนนะ ปุ๊บ เห็นไหมอย่างนี้ เจอไหม ระเบิดแฟลช ระเบิดควันนะครับผม ยิงเรียก ยิงเรียก อันนี้ก็ว่ายิงเรียก มาไหม โดดเรียกด้วยเอา อันนี้เรียกเลยนะเนี่ย มาไหม มาไหม โอเคครับผม เจอบอทแล้วนะ บอทที่พูดบน โอเค บอทตาย ไม่น่ามีของดี ไม่มีจริงด้วย อยู่แถวไหน โอเค เจอแล้ว โอเค หมด ทำภารกิจกันครับผม ภารกิจนี้ให้เราทำอะไร สถานที่ตึ๊ดๆๆมูลค่า 10,000 โอเค อาจได้รับไอเทมของ
กำจัดเป้าหมายที่มีมูลค่าสูง และรับรางวัลของคุณ
โอเค เราอยู่ในจุดแล้วนะครับ โอเค เราจะค่อยๆสติล หมด เราจะเช็คจากข้างนอกไปก่อนเลยนะครับผม โอเคครับ ภารกิจสำเร็จ สวยครับ มีของดีนะ ของดีไหม ไม่ดีอะ เดี๋ยวเราเตรียมทิ้งของเขียวได้เลยนะครับ ถ้าเจอของดี เพราะว่า ของม่วงดีกว่า เราจะปล่อยบอทไปแล้วกัน ไปเล่น quest กัน นู่นนะ นู่นนะครับผม อันนั้นน่าจะเป็น คนโดนกับระเบิด ซึ่งผมก็เคย ตรงนี้โคตรอันตรายบอกเลย คือแบบ ไม่เอาดีกว่า นะ ของเราดีๆอยู่ ก็อย่าเพิ่งรีบจบคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ต้องบริหารสตามิน่าไว้ดีๆนะครับ นี่นะครับผมชัดเจนนะ มีคนฟาร์มไปแล้ว ซึ่ง เราก็ไม่รู้จะทำอะไรนอกจากทำ quest แล้วกันนะ ขอเช็คหน่อย ไม่มีของ ทุบ เมาส์ของบนโต๊ะโดนไปหมด ซึ่งอันนี้ก็ไม่มี ID เลย ไปทำ quest กัน โอเค เสร็จหนึ่ง quest เป็น quest ของคนนี้ ไปตรงนี้กันต่อ เราน่าจะได้บวกแค่ตีเดียวแล้วล่ะเราแบบ ดูเงียบสงบสุดๆ อันนั้นคือ APC นะครับ โอเค 3 เม็ด เสียงยิงรัวมากเลยนะครับผม จากตรงนู้นนะ
เยี่ยมมากกำจัดเป้าหมายที่มีมูลค่าสูง และรับรางวัลของคุณ
ซึ่งเราต้องหาใช่ไหม เป้าหมายที่มีมูลค่าสูง โอ้ยเปลืองเลือดไหมเนี่ย เปลืองเลือดนะครับ รู้ไหมครับ อุ้ยคีย์การ์ดปะ ไม่ใช่เวรเลย โอเค เราเจอเป้าหมาย โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บ โอเคครับผม ซึ่งเต็มของ เดี๋ยวต้องเคลียร์คนก่อน อุ้ย เจ็บ โอเค เปลืองกระสุนสุดๆ โอเค เดี๋ยวเราทิ้งของกันก่อนนะครับ โอเค เก็บอันนี้ ปั๊มยาสักนิดนึง เราตอนนี้น้ำหนักเต็มนะ เราตัวหนักมาก ซึ่งทำให้เราอาจจะเดินช้านิดนึง ลูกซอง ไอวี ลูกซองเขายิงใกล้ๆ ยิงสักไกลเชียร์ ไป เราไปกันดีกว่าครับ น่าจะไม่มีคนแล้วแหละ แต่เราก็ประมาทไม่ได้ ขอเช็คก่อนแล้วกัน เวนเอ้ย โดนแผนที่ โอเคครับ พ่วงหนึ่ง เข้าหัวครับผม โอเค หมดตี้ สวยครับ เสียงคนมาใกล้มากนะครับผม ต้องระวังตัวแล้ว ไอเวรไม่บอด โอเค ต้องฟังเสียงที่ดีนะ เอาตัวคนเดียวได้ไงประเด็น โอ้โห ปืนโคตรดี เฮียโอ้ยสวยสวยสวย เอาปืนนี้มาแทนเลย เอาสุ่มทิ้งเลย สุ่มทิ้งเลย ของโคตรดี ทิ้งครับ ทิ้ง ทิ้ง ของ โอ้ย ศูนย์ฟ้า ศูนย์ฟ้า สวยสวย อันนี้ศูนย์อะไร ศูนย์เขียว มา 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 เอามาให้หมด ผมโลภ เอามา เอามา <laughs> อุ้ย ที่กันก็ โอ้โห พื้นที่เต็ม ทิ้งอะไรดีวะ ไอ้ขาเป๋ ทิ้งนี่กัน ไม่พอ เอาส่วนเขียวมานี่ก่อน แล้วก็นี่ไปนั่น โอเค แล้วก็นี่มานี่ ได้ไหม โอเค งามมาก อุ้ย กระเป๋า เป๋าแม่งเยอะกว่าวะ เอามานี่ก่อน โอเค ทิ้งกระเป๋าเขา กระเป๋าเขามานะครับผม อันนี้ก็ทิ้งนะครับ สาย 13 เท่ากัน ซึ่งก็ ไม่เอา โอเค ชอบเผลอกดกระโดดอะ เนี่ย โดนอีกอะ ย้ายกันดีกว่า เอาเข้ามาข้างในหน่อย เฮ้ย เสียงคนใกล้มากอะ เดี๋ยวนะครับ รูทของก่อน MP5 โอ้โห กล่องฟ้ามาแล้ว โอ้โห ชุดปฐมพยาบาลชั้นเยี่ยม ที่จริง2อันก็พอแล้ว เอา220มา ส่วนเขียว โอ้โห ดีดีดี อะไรดี อะไรทิ้งดี ทิ้งแม่งเลย เฮ้ย ไม่เอาอะ เอานี้ดีกว่า อุ้ย เชี่ย เป่านู้นเยอะกว่าวะ ทิ้ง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  ทิ้งให้หมด อันนี้ไป อันนี้ไป ใส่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  ใส่ใส่ ใส่สิ เออ ใส่ใส่ โอเคครับ นี่ทิ้ง เอานี่มาแทน สายโยง 20 โอ้โห ดีแก้ว ทิ้งทิ้ง ของไม่ดี ของไม่ดีทิ้ง หุ้ย คน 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 คนนะครับผม เดี๋ยวไปที่ฟาร์มของก่อน ฟาร์มให้เสร็จๆก่อนดีกว่า ไปได้ ของม่วงเนี่ยอยากได้ว่ะ กระสุนทิ้งคาเมล่า เมมการ์ด เมมการ์ด ได้ไหม โอเค สวย ไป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  อันนี้ก็มีของม่วงโอ้เกาะ เฮ้ย เกาะเขาดีกว่าเรานะ เอาก่อน ไปเถอะ ตอนนี้เราก็มีกำไรอยู่ 801,000 นะ ซึ่งถ้าออกตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมเราซ่อมเกาะก่อน เกาะเขาจะพังแล้ว โอเค ซึ่งตอนนี้เกาะก็ขึ้นมาที่ 45 เราค่อนข้างตัวหนักนะครับ โอเค ระเบิดอีกแล้ว อยากไปดูเกาะของทองอีกสักกล่องหนึ่งแต่ผมคิดว่าไม่มีหรอก เป็นผมผมก็คงเก็บไปแล้วอะ แล้วกว่าเราจะอุ๊บผิดทาง รีบจริงเชียร์เอ๊ะ อยู่ตรงไหนวะนะ อยู่ข้างในครับผม เราต้องเข้าทางประตูนี้ โอเค อันนี้ให้เรามาดึงใช่ไหม
รถไฟฮาวอกจะออกจากสถานีในอีกไม่ช้า
โอเค
เร่งฝีเท้าหน่อยถ้าอยากจะไปให้ทัน
เดี๋ยวสัก5 นาทีนะครับผม เราน่าจะไปทัน เราขอแวะแท็บกล่องทองก่อน อุ้ยสวย สวยครับสวย รีบแพ็คเลย ขอของทอง ตอนนี้เราไม่มีของทองเลยนะ ทองไหม สวยครับ เก็บมาเลย 860,000 เราจะเอาออกอีก4 อุ้ย เก็บของไปก่อนแล้วกันระหว่างรอ โอ้ของเขียว ของ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีอะไรอีกไหม งั้น ลองระเบิดดูกัน ไปก่อน ระเบิดได้ไหม โอเคไม่ได้ เพราะว่าไม่ เหมือนมีคนมานะครับผม โอเค สวย ครับ สวย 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 โอเคนะ หมวกเขาดีกว่า ยามี ยาม่วง สุนไม่ดี อุ้ยเชี่ยของ โอ้โห ของ ทิ้งกระเป๋าเลยครับผม เจอของอย่างนี้ ก็190,000หาอะไรอีกสักอย่างหนึ่ง ปืนไหม ปืนไหนดีแพงกว่า โอเค ปืนนี้แพงกว่า โอเค ปืนนี้แพงกว่าอยู่ดี ขาดไอ้นั่นหนึ่ง ขาด10,000เดียว ขาด10,000เดียวเราก็จะ โอ้โห โคตรมหาเศรษฐี โอเค ช่างมันเถอะ เราอย่าโลภมากเลย
เตรียมตัวให้พร้อม
8 6 5 4 3 2 1 บ๊ายบาย
ยินดีต้อนรับกลับมาได้ของมาเต็มเลยนะ
โอ้โห ดู ผมก็ไม่เคยออกจากรถ เอ้ย จากแบบเรื่องรถไฟเหมือนกันนะเนี่ย เพิ่งรู้ว่ามันชนรถ <laughs> หลบหนีสำเร็จใช้เวลาไป 29 นาทีครับ แมตช์ทั้งหมดนะครับผม รวมของที่ได้มาทั้งหมด 1,123,000 เยี่ยมมาก คิวไป 20 โอเค ของที่ได้มาทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ไปกลับสู่ล็อบบี้ ตึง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  สบายใจเว้ย ได้ของมาเป็นล้านเลยเว้ย <laughs> โอเคครับ ไหนๆก็ได้ฤกษ์งามยามดีขนาดนี้แล้วก็ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ See you ครับผม บ๊ายบายนะครับผม ไว้เจอกันนะครับ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า See you.